สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีเช้าวันที่ยี่สิบนะครับเช้าวันที่ยี่สิบ ยี่สิบ เช้าวันที่ยี่สิบกันยายนนะครับ ก็มื้อนี้นะครับเนาะก็จะมาเริ่ม ให้อาหารเรี่ยราง ให้อาหารเรี่ยรางสำหรับ ลูกหมู ชุดที่มีสิบสองตัวนะครับ ชุดที่ยังไม่ได้ยานม ก่อนอื่นเราก็มาล้างล้างอาหารเนาะครับ ล้างหน่อย ใส่ บัวพอข้าวนะครับพี่น้อง ล้างตัวหน่อยๆนั่นมัน เวลาหมูตัวใหญ่ขึ้นมาเขาก็จะ เขา รู้สึกว่าเขาจะมาดูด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 ไปหลักดูดไปดูดมามัน มันแตกเร็วนะครับคือว่าเขา ดันขึ้น ช่วยกันดันไปดันมาบัดนี้ที่นี่ก็ ยกยกขึ้น แล้วก็วางลงแห้งๆนะครับ ก็เฮ็ดให้ แตก เปลี่ยนอยู่บ่อยนะครับ นี่จะเป็นรางอีกขนาดหนึ่งนะครับรางขนาดกลางๆตัวนี้ผมซื้อมาตอนนั้นมันห้าร้อย ห้าร้อยห้าสิบนะครับเพราะว่า มันจะมีถังมีถังกลนำ จะเป็นรางกลนะครับ แต่ นี่มันก็เก่าเนี่ยมันก็หลายปีเนาะครับเนาะ ก็เฮ็ด รางกลนั่นก็เอาออก มันเป็นถังสแตนเลสแบบถังแบบรางอันใหญ่นะครับ แต่ตัวนี้ผมซื้อห้าร้อย มาห้าร้อย อันละสี่คู่คู่หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยนะครับคู่ ผมจะเอาตัวนี้ไปให้ขนาดตัวนี้นะครับ หมูรุ่นอนุบาลนี่ ก็สามารถที่จะแตกได้นะครับนี่จะมีห้อยร้าวมีรอยร้าวนะครับ นี่มีรอยร้าว ก็จะมีรุ่นหนึ่ง รุ่น รางอันใหญ่ตัวนั้นหนักกว่าตัวนี้นะครับแต่ว่าจะเอาขึ้นบ่ได้ หมูจะจะดูดขึ้นบ่ได้แต่ว่าผมเอาตัวนี้มาใส่ก่อน ล้างก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเอาขึ้น ครับ อ้าว ทำนี่ก็พอนะครับ ตัวเราต้องดึงดึงกลับมาอีกเนาะเพราะว่า ดึงถอยมาอีกครับเพราะว่าแม่เขาอยากจก เบิ่งเขาจะไปบ่ครับ นี่ก็ทำการตอนไปเมื่อวานนะครับ ตอนไป เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะเริ่มเวลาอีก เวลาหมูยานมผมก็จะลืมอีกนะครับมันก็ ประมาณ ขี้หลงขี้ลืมนะครับ คิดได้เฮาก็เฮ็ดไว้ก่อนนะครับ นี่ลูกหมูน่าจะได้สิบประมาณ น่าจะสิบมื้อแล้วครับ สุขภาพยังดีอยู่นะครับ นี่เฮาบ่ได้ได้เช็คยากนะครับพี่น้องก็ เขาจะ เช็คกันเองเพราะว่า มีอาการที่ จกกันอยู่เรื่อยนะครับเพราะว่าก็ไอ้คือว่า เขาจะ กัดกันนะครับกัดกันอยู่เรื่อยๆ มอมแมมเลย ตอนนี้ก็ฝนตก อากาศหนาวนะครับ อากาศหนาว ยังบ่มาอยู่ครับ ปล่อยทิ้งไว้นี่เดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งสิบสี่ตัวที่ ย้ายมาอยู่คอก กว้างนะครับ นี่ มาแล้ว หนัก สี่สิบห้าสิบ ตัวนี้ก็น่าจะหกสิบนะครับ โดยประมาณ หุ่นก็ประมาณนี้เนาะครับ อาหารเช้าเช้าแลงก็ประมาณนี้ครับหุ่น ยามกลางเว็นมาก็นอนอย่างเดียวครับ อากาศดีๆจั่งซี้ก็นอน นอนเก่ง นอนดี อากาศเย็นๆนะครับ ชุดนี้สิบสี่ตัว ตัวที่หู นี่ครับ ตัวที่หูเขาบวมน้ำนี่ครับ หายดีปกติแล้วนะครับ แต่ว่าหูนี่จะมี มันจะหยองๆ แผลดีเขาเบิดแล้ว น้ำก็ออกเบิดแล้วนะครับ แต่ว่าหูนั่นจะจะเยาะ ยิกๆเนาะครับเนาะนี่ครับ ยิกๆแบบนี้ แต่ก็บ่มีผลกับการกินนะครับ การเจริญเติบโตก็ยัง การเจริญเติบโตก็จะบ่ บ่ส่ำ บ่ส่ำเขาปานใดนะครับ จะน้อยกว่าเขาแหน่หน่อยหนึ่ง แต่ว่าก็ โตเขาก็ยังสมบูรณ์ดีอยู่ ใหญ่จักช้ากว่าเขาแหน่นะครับ เพราะว่าช่วงว่างหั้นนี้ น่าจะติดเชื้อ เพราะว่าติดเชื้อจากแผลนะครับเนาะ ก็เลยผมก็เลยฉีดยาให้ เป็นยาแก้อักเสบนะครับ กับยาลดไข้ งานมื้อนี้ก็ เอาอาหารให้หมูน้อยนะครับ นี่เริ่มมาแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวก็เคลียร์ตอนแรกก็เริ่มจะมาแล้ว ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับเด้อ สวัสดีครับ